ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงวงเวียนหอนาฬิกาศรีราชานะฮะ คลิปนี้จะพามาเที่ยวที่เกาะลอยนะ มาเดินดูบรรยากาศของเกาะลอยศรีราชานะ ซึ่งตอนนี้นะเกาะลอยเนี่ยเขามีแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะก็คือเป็นสะพาน เป็นโป๊ะนะฮะ โป๊ะสีม่วงๆนะลอยน้ำนะ โป๊ะ ข้ามไปยัง เกาะลอยนะ ตั้งแต่ฝั่งตรงนี้นะ ตรงสวนสาธารณะตรงเนี้ย สามารถข้ามไปจนเดินข้ามไปจนถึงเกาะลอยได้เลยนะ เรามาในวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะ ฝั่งนู้นจะมีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะ และเดี๋ยวเราจะเดินไปดู สะพาน สีม่วงนะ ซึ่งเป็นโป๊ลอยน้ำนะ ให้เดินข้าม ฝั่งไปยังเกาะลอยนะ เราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ และเวลาในขณะนี้ก็เวลาบ่ายสามกว่าๆแดดเปรี้ยงๆเลยนะ นู่นเห็นอยู่ไกลๆนะ โป๊ลอยน้ำ ถ้ามาในเวลาเย็นๆนี้บรรยากาศจะดีมากๆนะ แต่ตอนนี้ที่เรามานี่เวลาบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงกว่าเลยนะ แดดแรงมาก สัญลักษณ์ธงสีเขียวนะ สัญลักษณ์ธงสีเขียวคือ สามารถเดินไปได้นะ ปลอดภัยนะ ถ้าสัญลักษณ์สีเหลืองก็ต้องหลีกเลี่ยงนะ ถ้าเป็นสีแดงนี่ห้ามเลยนะ สวยมากนะ แต่ว่าช่วงนี้แดดมันแรงมากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูฝั่งสวนสาธารณะนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายให้ดูฝั่งเกาะลอยด้วยนะฮะ จริงถ้าเดินไปเกาะลอยจริงแล้วก็เดินไปได้นะเนี่ย ดูบรรยากาศ โป๊นี้สามารถรับคนได้ประมาณสักสองร้อยคนนะ เป็นโป๊ลอยน้ำสีม่วงนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เราจะพาเดินไปให้ถึงเกาะลอยเลยแล้วกันนะ ระยะทางประมาณสักสี่ร้อยสามสิบกว่าเมตรนะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของชลบุรีนะ เนี่ยเดินชมวิวทะเลไปเพลินๆเลยนะ คนมาวิ่งออกกำลังกายนะ แลนด์มาร์คใหม่ของเกาะลอยนะ เดี๋ยวเราจะขอเดินพาเดินไปเที่ยวเกาะลอยนะ ด้วยการจอดรถไว้ตรงจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ ตรงสวนสาธารณะ แล้วจะเดินข้าม ไปเกาะลอยด้วยการ เดินอยู่บนโป๊ลอยน้ำตรงนี้นะสัญลักษณ์ก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวก็ปลอดภัยนะฮะ เดินได้สบายๆ เขาจะมีสัญลักษณ์ธงประกอบไว้ให้นะฮะ ติดไว้ให้ก่อนที่เราจะลง โอเคเลยนะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะ บรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยนะ ตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่เดินนะ แต่พอลงมาเดินแล้วก็ ร้อนแดดแต่ว่ามีลมนะ เดินได้นะ ใน ระยะทางแค่ สี่ร้อย กว่าเมตรเนี่ย เดินได้สบายชิวๆเลยนะฮะ ถ้ายิ่งเป็นช่วงเช้าๆ ช่วงเย็นๆนะ โห สุดยอดเลย เนี่ย สะพานสีม่วง เขามีชูชีพให้อยู่นะ เนี่ย มีชูชีพติดให้เป็นระยะ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีแบบเป็นระยะห่างๆ อยู่ตรงนู้นก็มีนะ ตรงข้ามก็จะเป็น ถนนนะ ถนนที่รถขับผ่าน ใช้สัญจรไปมานะ แล้วก็จอดรถได้ตามบริเวณถนนได้เลยนะ เรามาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่เรามาเกาะลอยนะ มาชลบุรีหลายครั้งนะ แต่ว่าไม่เคยข้ามฝั่งมาเกาะลอยเลยนะ ไม่เคยมาเที่ยวเกาะลอยเลย แล้วก็นี่จะเป็นครั้งแรก แล้วเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศ ร้านอาหารบนเกาะลอยนะ ในปัจจุบันนะ ไม่น่ากลัวเลยนะ คือกว้างอ่ะ สามารถเดินได้สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดินเรียงหน้ากระดานได้สักห้าหกคนเลยนะ เนี่ยระยะของทางเดินนะ ความยาว สี่ร้อย กว่าเมตรนะ เป็นวัสดุนำเข้าจากประเทศน่าจะเกาหลีใต้นะ ถ้าเราดูข้อมูลแล้วถ้าเราจำไม่ผิดนะ เนี่ย มีจุดชมวิวให้เป็นระยะนะ อันนี้จุดสุดท้ายแล้ว ใกล้จะถึงเกาะลอยแล้วนะ บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของศรีราชานะ สวยมาก นะ โอเคอะแล้วเราก็เดินมาจากฝั่งนู้นนะ มาจนถึงตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้ป้ายศรีราชา ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เราเดินมาถึงเกาะลอยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนเกาะลอยนะ รับน้ำหนักผู้โดยสารสูงสุดได้จำนวน สองร้อย คนนะ สัญลักษณ์ธงเขียวก็คือปลอดภัยนะ สามารถเดินข้ามได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเดินดู ร้านอาหารบนเกาะลอยหน่อยนะฮะ รอบเลยนะ ร้านฟุตทัก แล้วก็มีที่นั่งรับประทานอาหารนะ มีลูกชิ้น ร้านขายลูกชิ้น ร้านส้มตำนะ ต้องรอเวลาเย็นๆนะ บรรยากาศเย็นๆ มานั่งเล่นอยู่บริเวณนี้โอเคเลยนะ มี ไก่ป๊อป เฟรนช์ฟรายนะ ราคาแบบ ยี่สิบบาทอะไรเงี้ย จับต้องได้นะ กับบรรยากาศแบบชิลๆนะ ร้านน้ำ เมนู น้ำปั่น ร้านยำก็มีนะ ก็จะเป็นแบบฟู้ดทรัคนะ
อะไรจ้านั่งก่อนค่ะ
อยู่รอบๆเลยนะ เกาะลอยยำยั่วนะ โอเค
ข้าวก็มีต้นห้าสิบบาทเอง นั่งตรงนี้เย็นๆนะไม่ร้อน
ปอเปี๊ยะทอด สิบบาทนะ ร้านเขาน่ารักดีนะ เป็นรถแบบฟุตทักนะ
ดูอะไรดูก่อนได้นะจ๊ะ อิ่มแล้ว
อืม ปลาหมึก อันนี้เป็นร้านยำแซ่บนะ ปลาหมึกปลากระพง นี่ร้านน้ำ เป็นน้ำนะ ลิ้นจี่โซดา แล้วก็ร้านยำ มาเมืองทะเลก็ต้องกินของทะเลนะฮะ เนี่ยปลาหมึกมีเกือบทุกร้านเลยนะ เป่าฟู่หมาล่านะ เนี่ยเป็นร้านหมาล่านะฮะ ริมเลซีฟู้ด เนี่ยมีสารพัดยำเลย ส้มตำก็มีนะ โอ้บรรยากาศแบบน่ามานั่งมากๆเลยนะ ตอนเย็นๆนะ ตอนนี้ร้อนมาก ร้านส้มตำ แดด ไปอีก สามสี่ ร้านนะ เดินดูที่จอดรถหน่อยนะ ที่จอดรถบนเกาะก็มีอยู่ พอสมควรนะ โอ้แดด <laughs> แล้วก็ห้องน้ำบริการห้าบาทนะ ฝั่งตรงข้ามกับที่จอดรถมีห้องน้ำบริการห้าบาท ให้ดูแดดซะก่อนนะ <laughs> โอ้แต่มุมนี้ถ่ายรูปสวยเลยนะ เทียก็เป็นได้อีกทางเลือกหนึ่งเลยนะ คนที่เดินทางมาท่องเที่ยวแถวแถวศรีราชานะ ช่วงนี้เกาะลอยแลนด์มาร์คใหม่ของเขาก็คือสะพานสีม่วงนะฮะ โป๊ะลอยน้ำสีม่วงเดินจากสวนสาธารณะต้นทางนะ ตรงวงเวียนนาฬิกานะ เดินข้ามมาถึงเกาะลอยได้เลยนะ ทางขึ้น อันนี้เป็นทางขึ้นวัดเกาะลอยนะ เนี่ยใครที่จะขึ้นไปชมวิวเกาะลอยก็ขึ้นไปทางนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะ มา ชมวิวแล้วมาจอดรถได้ด้วยนะตรงนี้ ที่จอดรถเขาก็มีรอบๆเกาะเลยนะ เราพาเดินทัวร์รอบเกาะลอยเลยนะ สรุปว่าบนเกาะลอยมีห้องน้ำมีที่จอดรถ แล้วก็มีร้านอาหารแบบฟุตทัคนะ หลายร้านอยู่นะ ประมาณสักสิบกว่าร้านได้นะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะ จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นยำเป็นปลาหมึกนะ เป็นมันเป็นอาหารทะเลนะ ส้มตำ มีหมดนะ ที่เห็นอยู่ตรงตรงนั้นนะที่เป็นอาคารตรงนั้นจะเป็นร้านอาหารของเกาะลอยนะฮะแล้วก็เป็นท่าเรือที่จะข้ามไปยังเกาะสีชังนะ เห็นเรือเห็นเรือแล้วก็เห็นรถ ไปจอดนะตรงนั้นนะข้ามไปยังเกาะสีชัง โอเคนะเดี๋ยวเราพาเดินดูต่อนะ บรรยากาศรอบๆเกาะลอย ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้านะ โอเคเราเดินรอบแล้วนะเราพาเดินดู รอบๆเกาะลอยแล้วนะ โอเคมาอัปเดตให้ดูนะบรรยากาศของเกาะลอยนะวันอาทิตย์ที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะซึ่งจุดที่เราอยู่นี่คือลอยน้ำสีม่วงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเกาะลอยเลยนะเขาเปิดให้ใช้บริการได้แล้วนะคะก็คือเริ่มเดินจากสวนสาธารณะข้ามไปยังเกาะลอยได้เลยนะแล้วบรรยากาศนี่คือดีมากนะแต่ณขณะนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเวลาบ่ายกว่าๆนะบ่ายบ่ายสามโมงกว่าๆนะบรรยากาศก็จะแดดหน่อยนะถ้าใครอยากมาชมวิวนะแนะนำมาช่วงเช้าและเย็นนะฮะบรรยากาศดีมากสุดยอดเลยสวยด้วยนะมุมนี้ถ่ายรูปสวยเลยอ่ะนะโอเคนะมาอัปเดตให้ดูนะบรรยากาศของเกาะลอยในปัจจุบันนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ